อ่าเอามาฝากอีกสักหนึ่งข้อ รอบที่หนึ่งนี้เรายังขาดเรื่องของงานและพลังงาน ชายคนหนึ่งต้องการยกวัตถุมวล สี่ กิโลกรัมขึ้น โดยใช้ระบบรอกที่ประกอบด้วยรอกสองตัวดังรูป ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องอ่ะมาดูรูปกันก่อน มีชายคนหนึ่งเนาะ ตัวนี้เขาต้องการยกมวล สี่ กิโลกรัม โดยใช้ระบบรอก ดูปุ๊บก็เห็นชัดเจนเนาะว่ามวลตัวนี้ สี่ กิโลกรัม ผูกติดกับรอกตัวนี้เขาตั้งมันว่าเป็นรอกตัวที่สองนะ ด้านล่างตรงนี้เป็นรอกเดี่ยวเคลื่อนที่นะ กับอีกอันนึงก็คือรอกตัวที่หนึ่ง อันนี้เป็นรอกเดี่ยวตายตัว เพราะว่าเลื่อนไม่ได้หมุนได้อย่างเดียว และก็มีเชือกคล้องผ่าน ด้วยการผูกติดกับรอกที่หนึ่ง คล้องผ่านตรงนี้ปุ๊บวนขึ้นไปรอกที่หนึ่ง และก็มาถึงมือของชายคนนี้ ให้มุมมาทำมุมเซตากับแนวระดับ เรื่องของงานและพลังงานที่เป็นพวกเครื่องกลทั้งหลาย keyword ของมันเลยน้องๆต้องจินตนาการให้ออกว่าเวลาที่มันทำงาน มันจะมีการขยับเขยื้อนยังไงบ้าง อย่างข้อนี้เราก็จินตนาการถ้าเราดึงเชือกนะเราเป็นชายคนนี้เราดึงเชือก เชือกตัวนี้ก็จะหดมา และก็ทำให้เชือกเส้นนี้นี่เส้นเดียวกันถูกไหม นี่คือเชือกเส้นเดียวกันเอาวนผ่านนี่ค่ะมาคล้องนี่ค่ะ มันก็จะถูกดึงขึ้นไปทำให้ตัววัตถุซึ่งผูกติดกับรอกตัวที่สองนี้มีการขยับขึ้น เขาบอกว่าข้อหนึ่งถ้าปรับมุมเซตาตัวนี้นะอ่ามุมเซตาให้ใกล้กับระนาบพื้นมากขึ้น จะทำให้ใช้แรงน้อยลง ใกล้กับระนาบพื้นมากขึ้นหน้าตาเป็นยังไงอ่ะก็คือให้มุมเนี่ยมันเล็กๆถูกไหมพูดง่ายๆก็คือให้ผู้ชายคนเนี้ยถอยหลังไปถอยหลังมาไกลๆ เชือกมันก็จะคล้องผ่านแล้วก็ดึงมาหาชายคนนี้ซึ่งอยู่ไกลๆถูกไหมสมมุติว่านี่คือแนวระดับขอต่อมาไกลๆเลยนะคะ เชือกก็จะผูกนี้ใช่ไหมแล้วก็วนมานี่ แล้วก็มาคล้องผ่านอ่ะดึงมาทางนี้ แปลว่ามุม มุมที่ทำมุมใหม่ เห็นไหมว่ามุมมันเล็กลงถูกปะต่อมามุมมันเล็กลงชายคนนี้ถูกขยับมาที่ตรงนี้ละเชือกมันก็จะดึงมาตรงนี้ ชายคนนี้ต้องออกแรงใช้แรงน้อยลงจริงหรือเปล่า แรงที่เขาออกนี่คือแรงอะไร จะเรียกว่าเป็นแรงตึงเชือกก็ได้เนาะตัว ทีใช่ป่ะ ตัว ทีน้อยลง จริงไหมทุกคน ไม่ใช่ รอกตัวนี้ รอกตัวนี้ทำหน้าที่แค่เปลี่ยนทิศทางจากถ้าเรายืดึงตรงนี้ฝั่งนี้นะ เราต้องดึงขึ้นถูกปะขอไปคล้องผ่านรอกเดี่ยวตายตัว เพื่อเปลี่ยนทิศทางให้มันดึงลงนิดนึงได้ไหม มันจะสะดวกกว่าถูกไหมซึ่งมุมตัวนี้ไม่มีผลต่อค่าของแรงเลย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าแรงน้อยลงเนี่ยไม่ใช่ เท่าเดิม เท่าเดิมค่ะ แค่ปรับทิศเฉยๆ อ่าไม่มีผลอะไรต่อขนาดของแรงค่ะไม่ได้ข้อหนึ่งตอบไม่ได้ข้อสองถ้าดึงเชือกไปเป็นระยะ x ใดๆวัตถุจะขยับขึ้นมา x เท่ากันพี่ย้อนกลับมาใช้รูปเดิม วัตถุ ถูกดึงมาเป็นระยะ x เหรอ เราต้องการสาวเชือกตัวนี้ตัดมาสาวมาเป็นระยะ x ใดๆนี่เขาดึงเชือกมาเป็นระยะ x ใดๆคือจากตรงจุดนี้นะกระเถิบมาจุดนี้พี่เรียกว่ามันจุด A กับจุด B แล้วกันโอเคไหมตำแหน่งของเชือกที่จุด A ถูกสาวมาจนถึงจุด B ขยับไปเป็นระยะ x ตรงตามที่เขาบอกดึงเชือกไปเป็นระยะ x วัตถุจะขยับขึ้นมา x เท่ากันจริงเปล่า เฮ้ยอันนี้มันเชือกเส้นเดียวอันนี้มันเชือกเส้นคู่พี่ลูกตาลเคยบอกไว้ว่าเชือกเส้นเดี่ยวเป็นสองเท่าของเชือกเส้นคู่หมายความว่าการกระจัดของเชือกเส้นเดี่ยวเป็นสองเท่าของเชือกเส้นคู่หมายความว่าความเร่งของเชือกเส้นเดี่ยวเป็นสองเท่าของเชือกเส้นคู่นึกภาพเราสาวเชือกตัวนี้เป็นระยะ x ใดๆเชือกเส้นนี้ที่คล้องผ่านตัวนี้นะมันก็ต้องหดเป็นระยะ x เหมือนกันถูกไหมอันนี้ก็คือจุด A อันนี้ก็คือจุด B เชือกเส้นเนี้ยมันจะหดขึ้นไปเป็นระยะ x มวลตัวนี้ไม่ได้เลื่อนเป็นระยะ x นะ มวลตัวนี้ไม่ใช่เชือกถูกไหมทุกคนมวลตัวนี้มันยุดยุด <laughs> ยึดติดกับรอกตัวที่สองนึกภาพเชือกเส้นนี้อุ้มค่ะอุ้มรอกไว้อุ้มรอกไว้อย่างนี้ แล้วก็ไหลไหลเชือกเส้นนี้ไปเป็นระยะ x เวลาที่มันไหลไปเป็นระยะ x เนี่ยมันจะทำให้ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้มันจะขยับไป x ส่วนสอง x ส่วนสองหมายความว่าฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ย กระเถิบไป x ส่วนสองข้างละ x ส่วนสองรวมกันสองอันก็เลยกลายเป็น x เดียวข้างบน ตัวมวลตัวนี้มันจะขยับขึ้นตรงนี้ <laughs> เป็นระยะแค่ x ส่วนสอง ใช่เปล่าทุกคนลองจินตนาการซิมันใช่ไหม เอ้ยไม่เคยสังเกตค่ะพี่ ตัวมวลตัวมวลหรือตัวรอกของเราเนี่ยนะมันจะขยับขึ้นเป็นระยะ x ส่วนสอง เพราะว่าเชือกฝั่งซ้ายถูกดึงขึ้นไป x ส่วนสองเชือกฝั่งขวาถูกดึงขึ้นไป x ส่วนสองนั่นแหละเพราะเขาบอกข้อสองนี้ว่าถ้าเราดึงไปเป็นระยะ x แล้ววัตถุจะขยับขึ้นมา x เหมือนกันไม่ใช่ค่ะขยับแค่ครึ่งเดียวขยับขึ้นมาแค่ x ส่วนสองข้อสามถ้าในระบบรอกไม่มีรอกตัวที่สองเพื่อจะยกวัตถุให้ได้ความสูงเท่ากันงานที่ทำจะต้องมากขึ้นยกวัตถุให้สูงเท่ากันถามหาว่างานที่คนนั้นทำอ่ะมันจะมากขึ้นไหม งานที่ทำเท่ากับงานที่ได้ งานที่คนนี้ทำ ก็คือเขาให้อะไรเขาทำอะไร เขาบอกว่าเขาต้องการยกวัตถุอันเดิม ขยับขึ้นไปสูงเท่าเดิม ผลลัพธ์เหมือนเดิมใช่ไหมงานเท่าเดิม เพราะฉะนั้นงานที่คนนี้ทำมันจะต้องเท่าเดิม มันไม่ใช่มากขึ้น เราลองมาพิจารณางานที่คนนี้ทำเอาแบบที่มีรอกตัวที่สองก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มีรอกอันนี้คือรอกตัวที่สองเนาะ แล้วก็ผูกติดกับมวลเนี่ย แล้วก็มีเชือกใช่ไหม เชือกค่ะคล้องผ่านค่ะ แล้วพี่ก็ไปคล้องผ่านข้างบนนะเนาะ อย่างนี้ เห็นปะพี่วาดง่ายๆนะโอเคปะเป็นแรงตึงที สิ่งที่คนนี้ทำคือออกแรงตึงที มาดึงผ่านรอกตัวนี้ ดึงผ่านเชือกหรือเชือกแล้วก็มาดึงผ่านรอก คราวนี้ถ้าเกิดเราพิจารณามวลตัวนี้ แรงที่กระทำต่อมวลตัวนี้มีแรงอะไรบ้าง มีแรงตึงเชือกกระทำต่อมวลตัวนี้เป็นสองที แล้วก็มีน้ำหนักค่ะ มีมวล สี่ กิโลกรัม ก็ต้องมีน้ำหนักใช่ไหม เอ็ม จี ก็เอา สี่ คูณ สิบ ได้ สี่สิบ นิวตัน สมมุติให้มวลก้อนนี้นะ ขยับไปเป็นระยะ L ใดๆนะเขาบอกว่าอยากยกให้ได้สูงเท่ากัน อยากให้ตัวเนี้ยเลื่อนขึ้นมาเป็นระยะ H คนนี้จะต้องดึงเท่าไหร่ ดึงสองเท่า ถูกปะ เชือกเส้นเดี่ยวระยะจะเป็นสองเท่าของเชือกเส้นคู่ ถ้าอยากให้มวล มวลตัวนี้นะ กระเถิบขึ้นมาเป็นระยะ H พวงเนี้ยขยับขึ้นมา โดยใช้รอกเป็นจุดอ้างอิงเนาะ เชือกตัวนี้จะต้องหดไป ยาวออกมาเป็นระยะสองเท่าของ H ถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นงานที่คนนี้ทำ งานที่คนนี้ทำ คนนี้ออกแรงตึงที ถูกปะ คูณกับระยะกระจัดตามแนวแรงคือ สอง เอช ถูกไหม อ่ะ แล้ว T เท่ากับเท่าไหร่คะพี่ ถ้าเราพิจารณาแรงที่เขายก เห็นตัวนี้ไหม แรงขึ้นเท่ากับแรงลง สอง T มีค่าเท่ากับ สี่สิบ นิวตัน เพราะฉะนั้นคนนี้ต้องออกแรง T ยี่สิบ นิวตัน อ่ะ พี่ลูกตาลแทนไว้ เก็บไว้ T เป็น ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็คูณกับ สอง เอช นะคะ เพราะฉะนั้นได้เป็น สี่สิบ เอช เสร็จ ขออีกแบบหนึ่ง เอาแบบที่มันไม่มีรอกตัวที่สอง ถ้าไม่มีรอกที่สอง สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องออกแรงยกมวลขึ้นไปเลย ถูกปะ จะมีแค่รอกตัวที่หนึ่งตัวนี้ ก็คือออกแรงนี้ แล้วก็มีเชือก แล้วก็ผูกติดกับมวล โอเคปะ แล้วมันก็จะต้องออกแรงดึงขึ้น ก็คือมวลก้อนเดิมนะคะ แล้วก็มีเชือกอย่างนี้ ไปคล้องผ่านรอกตัวที่หนึ่ง อ่า ทำหน้าตาคล้ายกันมากเลย แล้วก็มีแรงตึงที ถูกปะ คราวนี้ถ้าเราย้ายมาพิจารณาที่มวลตัวนี้อีก อ่ะ ไม่มีรอกแล้วค่ะ แล้วยังไงคะ ต้องมีน้ำหนักใช่ไหม เอ็ม จี สี่คูณสิบเหมือนกันเลย สี่สิบ นิวตัน แล้วก็แรงตึงทีนึงก็เชือกเส้นเดียวกันใช่ไหม แรงตึงทีมันก็จะชี้ขึ้นแบบนี้ แรงขึ้นเท่ากับแรงลง อ่า แรงขึ้นคือหนึ่งที แรงลงก็คือ สี่สิบ ถูกไหม เพราะฉะนั้น T เท่ากับ สี่สิบ นิวตัน W คืองาน งานเอาแรงคูณระยะกระจัดตามแนวแรง ระยะกระจัดตามแนวแรงตรงนี้เป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเราสังเกตเขาบอกว่าอยากให้ยกได้สูงเท่ากันใช่ไหม ถ้าต้องการให้มวลนี้สูงขึ้นไปเป็นระยะ h เท่าเดิม ถ้าอยากได้มวลขยับขึ้นไปเป็นระยะ h ก็คือทั้งก้อนเนี่ยนะกระเถิบขึ้นมาเป็นระยะ h เราต้องดึงเชือก สอง h ถูกไหม แต่ตอนนี้มันมีเชือกเส้นเดียว ถ้าอยากให้มวลนี้ขยับเป็นระยะ h เราก็ต้องดึง หนึ่ง h เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนตัวนี้เป็น h หนึ่ง เราก็จะได้เป็น สี่สิบ h ค่ะ คืองานที่ชายคนนี้ทำ เราจะเห็นว่ามันเท่ากันเลยอ่าเพราะฉะนั้นข้อสี่ ข้อสี่ต้องถูกแน่เลย เชือกจำเป็นต้องทนแรงได้อย่างน้อย ยี่สิบ นิวตัน จึงจะไม่ขาด ข้อสี่ก็ต้องมาพูดถึงรูปตามปกติ ก็คือแบบที่มีรอกตัวที่สองอย่างนี้แหละ เขาบอกว่าเชือกต้องทนแรงตึงได้ ยี่สิบ นิวตันอ่ะถูกปะล่ะ ตอนนี้เราบอกว่าเชือกนี้รองรับน้ำหนักของมวลตัวนี้ โดยที่เขาไม่ได้คิดน้ำหนักของรอกกันเนาะอ่ะ สอง ที เท่ากับ เอ็ม จี คือ สี่สิบ นิวตัน แรงขึ้นเท่ากับแรงลงค่ะ เพราะฉะนั้น สอง ที ก็คือ สี่สิบ นิวตัน แรงตึงจึงเท่ากับ ยี่สิบ นิวตัน
ฟิสิกส์ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด ถ้าน้องๆเข้าใจพื้นฐาน สามารถมาเรียนคอร์สฟิสิกส์ม.ต้นกับพี่ลูกตาลได้เลย เนื้อหาแน่น ทำโจทย์ได้ไว มีเทคนิคเยอะ พร้อมสอบติดได้จริง มาเจอกันในคอร์สกับพี่ลูกตาล แล้วน้องๆจะรู้ว่าฟิสิกส์ไม่ยากอย่างที่คิด ดูคลิปนี้จบแล้ว กด playlist ถัดไปได้เลย